6 ราศีดวงอาทิตย์ย้ายเป็นมหาอุดเตรียมรับการกระแทกรวยถ้วนหน้า ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าดวงส่งผลถึงให้มีพลังมีแสงสว่างโดดเด่นที่สุดในรอบปีนี้การโคจรครั้งนี้มีตำแหน่งมหาอุดแปลว่าสูงส่งจุดสูงสุดนั่นหมายความว่าสิ่งเกิดขึ้นจากนี้ไปล้วนจะเป็นข่าวดีเกิดการเปลี่ยนแปลงมีชีวิตที่สดใสหากใครรอคอยจะสมหวังทุกๆการตัดสินใจในครั้งนี้ถูกต้องชัดเจนคนโสดเจอตัวจริงพร้อมเปย์การเงินสะพัดเหลือเก็บเหลือใช้อัปเดตความโชคดีรับทรัพย์ก้อนโตก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1 ราศีกรกฎ 2 ราศีตุล 3 ราศีพิจิก 4 ราศีธนู 5 ราศีเมษ 6 ราศีกุม